สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน อี พี ที่ แปดสิบ แล้วนะคะ วันนี้ช่องน้องรพีนะคะ มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะคะพี่ๆสี่ร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ สาม รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆจะส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะพี่ๆเป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นี่นะคะก็คือช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเนาะให้ช่องน้องรพีด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงวัดปากน้ำนะคะ เรียมตลับพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะ แอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แปดสิบ นะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ พี่ๆให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญนะคะ เตรียมกรอบพลาสติกเรนูสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส นะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ สามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ ต้องแจ้ง อี พี แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะ เป็นพระกำแพงนะคะ เป็นพระนางกำแพงกลีบบัวนะคะ พระนางกำแพงกลีบบัวนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นพระธาตุมะปรางเนื้อชินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาก่อนได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่ก็จะเป็นพระซุ้มกรนะคะพี่ๆ พระซุ้มกรนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้านะคะก็จะเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะรายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะจัดส่งพัสดุให้ทุกวันยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินนะคะไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆก็แอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เตรียมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆเรียมตลับให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลเรียมตลับพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต้องขออภัยที่สะท้อนด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้ใหม่เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบห้า รายการสุดท้ายเลยนะคะ พี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พระสมเด็จรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะพี่ๆ รายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ พี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพชมได้ใหม่เลยนะคะ เพียงแค่พี่ๆแจ้ง อี พี แจ้งรายการให้ถูกต้องนะคะ นี่นะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องและพี่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆรายการใหม่ๆนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางนี้เลยนะคะพี่ๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ได้เลยนะคะ ช่องละพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อี พี หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ